เหี้ยเพลงไม่มาเว้ย
สวัสดีครับ
ผมแจ็คแมคโครอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากลงแกงมาอยู่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากพาไปงานบวช
เดี๋ยววันนี้เราจะมาร้องเพลงกันนะครับ สวัสดีนะ
สวัสดี
หนูเป็นเด็กนะคะ ตอนนี้อายุสามสิบนะคะ คนเนี้ย หนูเป็นเด็กเล็กๆนะคะ
อยากจะโดนมิมิจบ เราจะมาพูดเสียงโอเคพูด
พี่คนนี้เขาปรับเสียงนะ ผมเสียงผมพวกผมหล่อ พวกผมเลยปรับเสียง
เด็กหญิง
<laughs> ไม่ต้องพูดอย่างนี้ เนี่ยได้ยินเสียงผมไหมครับ พี่บอยลองพูดดิ
โอเคร้องเพลงเลยพี่บอยตีให้
เพลงอะไร